สวัสดีค่ะพี่น้อง ยินดีต้อนรับพี่น้องสู่ช่อง YouTube Channel ที่เราจะได้มาร่วมการอ่านคัมภีร์ไบเบิลไปด้วยกันนะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ปฐมกาลบทที่ สิบห้า นะคะ ขอบคุณพี่น้องทุกคนที่ติดตามนะคะ แล้วก็ขอให้พระเจ้าอวยพรทุกท่านเลย เดี๋ยวเรามาดูกันว่าในปฐมกาลบทที่ สิบห้า นั้นมีเหตุการณ์สำคัญอะไรกันบ้างนะคะ พระเจ้านะคะทรงปรากฏแก่อับราฮัมในนิมิต พระเจ้าตรัสกับอับราฮัมว่าอย่ากลัวเลย เราเป็นโล่ป้องกันเจ้า และเจ้า และเราจะให้รางวัลแก่เจ้ามากเหลือเกิน อับราฮัมถามถึงทายาทนะคะ อับราฮัมยังไม่เคยมีลูกนะคะ เขาจึงถามพระเจ้าว่าจะได้รับพระพร นี้อย่างไรในเรื่องการมีลูกนะคะ ในเมื่อทายาทของเขาอาจจะเป็นคนรับใช้ของบ้าน เอลีอาเซอร์ นะคะ พระเจ้าทรงสัญญาในเรื่องของทายาทแท้ของเขา พระเจ้าบอกว่าทายาทของอับราฮัมจะไม่ใช่ทาสในบ้าน แต่จะเป็นบุตรที่ออกจากตัวเขาเอง แล้วทรงให้เขาดูดาวบนท้องฟ้า ลูกหลานของเขา จะมากกว่าดวงดาว เหล่านั้น อับราฮัมเชื่อพระเจ้านะคะ แล้วก็พระคำเนี่ยได้บันทึกไว้ว่าอับราฮัมเนี่ยมีความเชื่อพระเจ้าเป็นอย่างมาก และพระเจ้าก็ทรงถือว่าเป็นความชอบธรรมของเขานะคะ ในปฐมกาลบทที่ สิบห้า ในข้อ หก นะคะ พระเจ้าทรงทำพันธสัญญาอีกนะคะ พระเจ้าทรงทำพันธสัญญากับอับราฮัมด้วยพิธีการโบราณ โดยให้อับราฮัมเนี่ยแบ่งสัตว์ออกเป็นสองส่วนนะคะ และพระเจ้าทรงผ่าน ผ่านกลางสัตว์เหล่านั้นในรูปแบบไฟและควันเป็นสัญลักษณ์ของพันธสัญญาที่มั่นคง ส่วนเหตุการณ์สุดท้ายก็คือการพยากรณ์ถึงอนาคตของลูกหลานนะคะ พระเจ้าทรงเผยว่าลูกหลานของอับราฮัมจะต้องเป็นทาสในดินแดนต่างด้าว นั่นก็คืออียิปต์นะคะ สี่ร้อย ปี เอ่อ ซึ่ง สี่ร้อย ปีแล้วนะคะที่ สี่ร้อย ปีนะคะที่จะได้กลับมาครอบครองดินแดนแห่งพันธสัญญา ข้อคิดที่เราได้จากข้อ อ่า ปฐมกาลบทที่ สิบห้า ก็คือการเชื่อและวางใจในพระเจ้าเป็นความชอบธรรม อับราฮัมไม่ได้สมบูรณ์แบบนะคะ แต่เขาก็มีความเชื่อและพระเจ้าก็ทรงเห็นว่าความเชื่อนั้นเป็นสิ่งชอบธรรมนะคะ พระเจ้าให้คำมั่นสัญญาที่แน่นอนนะคะ แม้อับราฮัมจะยังไม่ได้เห็นผล แต่พระเจ้าก็ทรงยืนยันพันธสัญญาไว้อย่างมั่นคง พระเจ้านะคะมีแผนระยะยาวเพื่อเรานะคะ แม้ลูกหลานของอับราฮัมต้องผ่านความทุกข์ยาก แต่พระองค์ก็มีแผนแผนหนึ่ง เป็นแผนชัยชนะในที่สุดนะคะ สุดท้ายก็คือพันธสัญญาของพระเจ้าเนี่ยไม่ได้ขึ้นอยู่กับความสามารถของมนุษย์ แต่ขึ้นอยู่กับความสัตย์ซื่อของพระองค์นะคะ เราจะเห็นได้ว่าพระเจ้านี่แสนดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็พระเจ้าเป็นพระเจ้าที่สัตย์ซื่อแล้วก็ทำตามพันธสัญญานะคะ แล้วก็ถ้าเรามีความเชื่อและมีความ